แม่ผมไปโรงเรียนแล้วนะ
อย่าลืมใส่แมสด้วยนะลูก
ทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันคือการเริ่มต้น สิ่งใดไม่เปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นไม่มีอยู่จริง
ไอ้ณัฐวุฒิกลับมาผ่านคัดกรองก่อนลูกกลับมาเลยเดี๋ยวนี้เลย
มีบางคนพูดถึงชีวิตวิถีใหม่ ต่อจากนี้เราจะทำตัวอย่างเดิมไม่ได้แล้ว ทำอะไรก็ดูกันไปหมด ต้องใส่แมส ต้องวัดไข้ ต้องรักษาระยะห่าง ฮ่า กลัวอะไรกันนักกันหนา ผมว่ามันไร้สาระ มันเป็นเรื่องของคนที่วิตกจริต เวอร์ บ้ากันไปหมดแล้ว
นักเรียนครับจัดแถวครับยกมือขึ้นมาเลยครับจัดแถวครับเราเว้นระยะห่างกันหน่อยนะครับเราเว้นระยะห่างกันหน่อย จัดแถวครับยกมือขึ้นมาเลยครับสองช่วงแขนนะครับเราต้องเว้นระยะห่างกันสักหน่อยนะครับ ครับเอามือลงครับ
ห้องเรียน การจัดโต๊ะก็ยังต้องเว้นระยะห่าง ดูบรรยากาศในห้องเรียนสิ ผมไม่ชอบเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ ก็สถานการณ์ติดเชื้อเนาะมันไม่ลดลงมันอยู่ในระดับปานกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็ต้องระมัดระวังตัวใช่ไหมคะเพราะว่าจังหวัดจันทร์มีผู้ติดเชื้อไหมมีนะคะแต่ช่วงนี้มันอาจจะไม่พบผู้ติดเชื้อนะคะแต่ก็เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองโดยการอะไรใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะทุกครั้งที่มีการสัมผัสโต๊ะหรืออะไรต่างๆนะคะต้องปรับการใช้ชีวิตแบบ New Normal เนาะให้มีความปลอดภัยที่สุดนะคะ ณัฐวุฒิใส่แมสด้วยครับ
ดูสิ กินข้าวก็ต้องห่าง แถมต้องมีฉากมากั้นด้วย ทำไมต้องวุ่นวายขนาดนี้ แล้วมันจะกินข้าวอร่อยได้ยังไงวะ วันนี้ผมรู้สึกมีไข้ เพลียจนไม่อยากมาโรงเรียน รู้สึกคอขม กินอะไรก็ไม่อร่อย ผมว่าผมจะยังคงโชคดี
สถานการณ์ติดเชื้อเนาะมันไม่ลดลง มันอยู่ในระดับปานกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็ต้องระมัดระวังตัวใช่ไหมคะ เพราะว่าจังหวัดจันทร์มีผู้ติดเชื้อไหม มีนะคะ แต่ช่วงนี้มันอาจจะไม่พบผู้ติดเชื้อนะคะแต่เราก็
ชีวิตวิถีใหม่ New Normal
ต้อง
เป็นแนวทางที่หลายคนจะต้องปรับเปลี่ยนชุดพฤติกรรมในช่วงโควิด-19 ออกมาระบาด แล้วเปลี่ยนชีวิตเราไปอีกนาน ทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบวิถีชีวิต หากมีความจำเป็นต้องออกจากบ้าน เราต้องใส่หน้ากากเพื่อป้องกันโรค ต้องเว้นระยะห่างสำหรับบุคคล ล้างมือบ่อยๆ นาน 20 วินาที เช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์ แล้ววันนี้คุณเฝ้าระวังหรือยัง